สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ 3 พฤษภาคม 2568เป็นหนองผู้พอกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุดมอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อเสาร์วันเสาร์นะครับบรรยากาศคึกคักอยู่แต่ว่างัวงามเข้าสนามหน่อยนะครับวันนี้นะครับแน่นอยู่เดี๋ยวไอ้มินจะพาไปยางเช็คเบิ่งราคามันนะครับ
แต่ว่าผมว่าท่าน
20,800
เจ้าเชิญเดือนมกรามาว่ามันเงียบ
โอ้นะครับมันนี่
เป็นตัวหน่วยงานเขาไปไกลต้นนี่ที่หาใหญ่
บักผูใหญ่นะครับ สูง145บวกนะครับ รอๆนะครับอ้วนนะครับ ขารับนะเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่นะครับ เวียดนามกำลังใส่ เจ้าบาท นะครับ เร่งอยู่นี่นะครับอ้วนนะครับ อ้วน <laughs> โอ้มันแน่นดีขนาดนี้ ยืน เบิ่งโดนเลยนะ บรรยากาศทางงัวเนื้อคึกคักอยู่นะครับ คึกคักอยู่นะได้กันจักบาท ครับมื้อนี้ ในห้างนะครับหลายอยู่นะครับ ฟ้าก็ครึ้มนะฝนก็ตกนะฟ้านะครับ งัวหลายอยู่นะครับตัวบรรยากาศต่อรองบ่ค่อยคึกคักปานใดนะครับ มื้อนี้ตัวใหญ่ๆก็ เป็นจังไดเนาะในห้างกำลังเขียนบิลให้กันอยู่นะครับมื้อนี้ได้ขายหลายอยู่นะครับ อันนี้สองตัว27นะครับ หมื่นกว่าบาท 13,000นะครับใส่นี่เปิดมา13,000นะครับ125บวกนะครับ หมื่นกว่าบาทนะมื้อนี้นะครับ27สองตัวนะครับ ใส่130นะครับอ้วนๆครับนะครับ13,000นะครับเปิดให้กันนะครับมื้อนี้นะครับ12,000 13,000นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ12,000 13,000เปิดให้กันนะอันนี้ก็หมื่นพันนะครับรุ่นนี้หมื่นพันนะครับ แบบนั้นก็หมื่นพันนะครับ ใส่ประมาณ125บวกนี้เปิดหมื่นพันนะครับ วันนี้งัวหลายนะครับแต่ว่าบรรยากาศต่อรองบ่ค่อย นะครับคึกคักนะครับ บ่คึกคักปานใดนะครับแต่ว่างัวเนื้อก็มีจำหน่ายออกอยู่นะครับมีพ่นสีหลายอยู่นะครับ ดอกผูใหญ่145บวก ครับ เปิดมา36,000วินะครับห่างเวียดนามห้องไว้เลย <laughs> นะครับ ครับ ครับเวียดนามเปิดมาสองอย่างนะครับ เปิดมาคำแรกสองอย่างเลยนะครับ สูง145บวกผู้สูงสูงเงี้ย นะบอกว่าจอยไปสั่นครับ มันจ่อยมันจ่อยนะครับ มันจ่อยนะครับ มันจ่อย ครับมื้อนี้มีงัวเลี้ยงมีอยู่ เบิ่งนะครับ ท่วมหัวนะครับ รุ่น ครับ ครับ ครับห้างเวียดเปิดมาเศร้านะครับ เปิดมาเศร้ากวนนะครับ 10,000นะครับใส่นี่นะครับ ใส่145บวกนะครับมื้อนี้ นะครับ หลอด8มือหลอด8,000เนี่ย18,000นะครับ ในหอยมันจะเอา18,500นะครับ นะครับไซส์145บวกมื้อนี้นะครับ ครับ ในห่าง หลอด18,000นะครับ ใส่แบบนี้ครับ ใส่งัวเนื้อใส่สูงนะครับ ใส่145บวกนะครับ145นะครับ นะครับ นะครับ ใส่145บวกแบบนี้ครับ18,000 19,000นะครับวันนี้นะครับ18,000 19,000นะครับ อยากซื้ออยู่ <laughs> อยากซื้ออยู่นะครับว่านะครับ วันนี้งัวใส่145 140 145บวกอ้วนๆนะครับ หลอด20,000เหมือนนะครับวันนี้นะครับ
ค่ารถผมว่าพ่อรู้ไหมเท่าไหร่ตัวละ1,500พ่อว่าไม่7,000ก็8,500แต่นี่ผมจะขยับขึ้นนะ แต่นี่พ่อยังยืนอยู่พ่อไม่เห็นใจกันเลย โอ้เห็นใจพ่อเอาเท่าไหร่สุดเลย7,000เท่าไหร่7,000เท่าไหร่
17,000 17,000
7,200 7,300สุดเท่าไหร่
เจ็ด
ไม่
ตัวนี้บ่มีเนื้อหลายปานใดนะครับ บ่อ้วนหลายปานใดนะครับ
สุดเลย
7,000 17,000
ไม่ใช่พ่ออันนี้พ่อไม่ได้ตั้งใจอยาก
17,000นะครับ
ไม่ได้ตั้งใจอยากขายเลย เอาเท่าไหร่จบเลย เท่าไหร่จบ
ไม่ได้นะครับ17,000 17,200หนึ่งได้นะครับ <laughs> บอกไม่ได้ บอกว่าได้ว่าได้นะ17,000หลักเจ็ด หลัก หลอดแปดลงหลอด18,000ลงมาขายบ่ได้นะ
ไม่ได้ดูถูกเงินหรอกเนาะเราไม่ได้ดูถูกเงินเลย
เอา อันนี้ได้กันนี่บ่ ได้กันมา 18,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่นี่นะครับ 145 บวกมื้อนี้นะครับ ได้ขาย 18,000 นะครับ 18,000 ก็พอได้ขายอยู่นะครับ ครับ 14,500 นะครับ 10,000 ครับ 14,000 นะครับ ผู้น้อยสูง 125 นะครับ นะครับ ได้ขายอยู่นะครับ 14,500 นะครับ 14,500 นะครับ นี่ใส่นี่นะครับ นะครับ ใส่นี่นะครับ สูงยาวอยู่นะครับ 125 บวก 130 นะ 125 บวก 130 นะครับ 14,500 นะครับ มื้อนี้บรรยากาศครับ บ่ค่อยคึกคักปานใดนะครับ งัวหลายอยู่นะครับ งัวหลายอยู่นะครับ คนซื้อก็พอมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันบ่คึกแฮงนะครับ มันบ่คึกบ่คักนะครับ มันเป็นเรื่อยๆ เอื่อยๆ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ราคาอยากอ่อนคือเก่านะครับ มื้อนี้ราคาอ่อนนะครับ งัวเนื้อนะครับ โซนเนื้อนะครับ ขายอ่อนอีหลีนะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ เต็มเพดานอีกแล้วนะครับ นะครับ ครับ งัวเนื้อก็นิ่งๆ นะครับ 18,000 17,000 18,000 นี่ก็นิ่งอยู่นะครับ มื้อนี้นะครับ ครับ มื้อนี้หันไปทางใดก็ห้อยก็มีแต่เว้าเสียงเดียวกันนะครับ ได้ขายไปบ่ บ่ได้ขาย บ่ได้ขายนะครับ นะครับ โอ้ นะครับ ครับ บ่ทันได้ขาย บ่ทันได้ขายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ได้ขายนะครับ ได้ขายเล็กน้อยนะครับ มื้อนี้นะครับ ครับ ประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ บักใหญ่ๆ ก็ได้ขายบางตัวนะครับ บักใหญ่ๆ ก็ได้ขายบางตัวนะครับ ทางนั้น นี่ฮะ ในห้อยเพิ่นว่านะครับ บ่ทันได้ขายจักตัวอยู่ โอ้ นะครับ วันนี้นะครับ ตึงนะครับ วันนี้นะครับ ตึงอีหลีนะครับ ขายยากนะครับ ครับ บางตัวก็เปิดแพงอยู่นะครับ เปิดแพงครับ เปิดแพงเลย บ่มีคนต่อ <laughs> มีคนเปิดแพงอยู่นะครับ แต่ว่าบ่มีคนต่อนะครับ <laughs> เออ นะครับ มื้อนี้ 18,000 ยังขายยากนะ 18,000 ขายยาก ครับ ความรักสองไป บ่มีคนต่อนะครับ มื้อนี้บรรยากาศเรื่อยๆ เอื่อยๆ นะครับ เอื่อยจริงๆ นะครับ งัวเต็มนะครับ ครับ แต่ว่าคนต่อหน่อยอีหลีนะครับ มื้อนี้ครับ คนถามราคากันหน่อย คนต่อกันหน่อยนะครับ ไปคอก L 34เบอร์34นะครับ แต่ว่ากับนะเวียดนามก็ยังซื้อหลายอยู่นะครับ นะเวียดนามมาซื้อ34ตัวนะเบอร์ตัวที่34นะครับ ครับ ได้ขายประมาณ 30%นะครับ ก็ถือว่าเงียบๆนะครับ ยืนเบื้องหน้ากันโซโลเซเลนะครับยืนเบื้องหน้ากัน